สวัสดีครับสมาชิกผู้รักการปั่นจักรยานทุกท่านนะครับ วันนี้ ชมรมโรงพยาบาลอุบลรัตนธนบุรีนะครับ กับชมรมอานนท์อุบลนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมการปั่นจักรยานเพื่อ สร้างสรรค์นะครับ เพื่อพิทักษ์โลกใบนี้นะครับ แล้วก็สันทนาการนะครับ วันนี้เราก็จุด พิกัดที่เรามาร่วมกิจกรรมกันก็คือที่อำเภอโขงเจียมนะครับ นี่กำลังปั่นออกมาจาก รุ่งนภารีสอร์ทนะครับ เพื่อจะปั่นไป survey ในอำเภอโขงเจียมนะครับ ตอนนี้ก็สมาชิกส่วนใหญ่ก็เป็นของโรงพยาบาลอุบลรัตนธนบุรีนะครับ ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอุบลรัตนธนบุรีนะครับ มี สมาชิกทั้งหมดวันนี้ก็มาทั้งหมด19ท่านนะครับ วันนี้ก็กำลังจะลงเนินนะฮะที่ ออกจากรีสอร์ทมาได้สัก150 เมตรก็ลงเนินเข้าไปในอำเภอโขงเจียมนะครับเป็นบรรยากาศสวยมากนะฮะ นะครับ ผมจะถ่ายไปเลยนะฮะนี่ประธานชมรม ผมนายแพทย์ Chaweng Likkasit ประธานชมรมก็ วันนี้ก็พาลูกน้องมานะครับร่วมกิจกรรมกัน นะครับแล้วก็มี นะฮะ สมาชิก รอบข้างโรงพยาบาลเรานะครับ มาร่วมปั่น 3-4 ท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นทางที่ลงมาจาก ออกมาจากรีสอร์ทที่พักคือรุ่งนภารีสอร์ทนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ตอน 5 โมงเย็นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนพอสมควรนะฮะอากาศตอนนี้นะครับ ก็เราก็ตั้งใจที่จะเอาเต็นท์มากางนอนกันนะครับแต่ก็จองห้องสำรองไว้นะครับห้องแอร์นะครับ ดูบรรยากาศวันนี้ร้อนมากเลยนะครับไม่แน่ใจว่าจะนอนกางเต็นท์ไหวหรือไม่ก็ต้องลองดูนะครับถ้าไหวจริงๆแล้วก็ คงต้อง นะครับ นอนไม่เป็นไรนอนห้องแอร์กันนะครับ นี่ผมอยู่หลังท้ายสุดยังไม่ทันกลุ่มนะครับเดี๋ยวขอเร่งไปให้ทันนะครับ วันนี้เราก็มา survey ทางเลียบกันก่อนเข้าไปใน ตัวอำเภอโขงเจียมกันนะครับ แล้วก็ เพื่อจะว่า พรุ่งนี้เช้านี่เราจะเข้าไป ทางที่เป็นค่อนข้างจะออฟโรดหน่อยนะครับ ชื่นชมบรรยากาศ นะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับอาจจะต้องละไปทาง ผาแต้มแก่งตะนะนะครับ อันนี้เริ่มเห็นสมาชิกแล้วนะฮะ ผมก็ อาศัยมุกเดิมก็คือปั่นไปถ่ายไปนะครับ ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ เป็นสมาชิกเราก็ ให้พร้อมนะฮะ คือเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก ไม่ว่าจะปั่นเล่นปั่นอะไรก็ต้องใส่หมวกกันน็อก แว่นตานะครับถุงมือให้ ครบนะครับ นะฮะ นี่ขึ้นบนกองนะครับ อยู่หลังสุด นะครับ ลุงพ่อพี่แป๊ะนะครับ นี่คือลุงข้างบ้าน นี่พี่กิติยานะครับ นี่คุณน้องสมนะครับ นี่ คุณลุงนะครับ เริ่มเห็นก้นพี่น็อตละ ฮัลโหล แล้วครับเห็นก้นป้าอู้อยู่ลำไร นะครับ สังเกตว่าปีนี้ป้าอู้ก้นเล็กลงนะครับ หลังจากปั่นจักรยานมาปีหนึ่ง ก้นเล็กลง อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะครับ ชมรมลมเรามีตัวชี้วัดนะครับ มีรอบเอวน้ำหนักตัว ผลตรวจเลือดไขมัน น้ำตาล นะครับ อันนี้ก็ เลี้ยวซ้ายเข้าตัวอำเภอโขงเจียม นะครับ ไปไหนต่อครับตรงไปเลยตรงไปเลย ครับ อันนี้ก็ คงจะเข้าไป แวะเลียบเข้าไปที่ริมแม่น้ำโขง นะครับ เดี๋ยวโอกาสเร่งให้ทันกลุ่มหน้าสุด ก็มีพี่น้องโตโน่นะครับ มีป้าเบนเรานะครับ ป้าเบนเรานี่ก็หุ่น slender ขึ้นเยอะเลยปีนี้ นะครับ แล้วเจอ ลุงลีอานะครับ นึกว่าใครนำที่แท้ก็ป้าติ๊กเรานี่เอง น้องติ๊กเลขาเรานี่เองนะครับ ทันกลุ่มหน้าแล้ว ตอนนี้กำลังเข้าไปในตัวอำเภอเมือง โขงเจียมนะครับ ก็คงไปชนที่ ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ โอเคนะครับ จบการถ่ายทำทริปตอนเย็นไว้ก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวสักน่าจะมีช็อตอื่นตามมานะครับสวัสดีครับ